ผู้อำนวยการ ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 1ท่านผอ.สมหมายท่านรองผู้อำนวยการประถมศึกษา ท่านผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้เข้าร่วม พิธีที่เคารพรักท่านครับ เนื่องจากในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือท่านเกียรติภูมิสวัสดิ์นะครับท่านติดภารกิจในเวลาเดียวกันนี้นะครับที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีก็มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องจากว่าเหล่ากาชาด ปิดมานานเพิ่งจะปรับปรุงซ่อมแซมเสร็จก็เลยทำบุญเลี้ยงพระนะครับท่านก็เลยมอบหมายให้กับผมชำนาญชื่นตาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดมา ทำหน้าที่แทนในวันนี้นะครับซึ่งผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมพิธี ยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาลูกจ้างนะครับ ที่จะเกษียณอายุราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2565 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 กาญจนบุรีในวันนี้ซึ่งก็ถือว่ามีจำนวนมากพอสมควรนะครับ 68 ท่านนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับก็ ถือว่าทุกท่านที่มาทั้ง 68 ท่านแล้วก็มีผู้อำนวยการศึกษา 130 กว่าแห่งนะครับแล้วก็คุณครูสายผู้สอนก็มาร่วมรวมแล้วประมาณ 300 คนนะครับก็มาด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อกันนะครับ ผู้อำนวยการบางท่านคุณครูบางท่านที่ผมได้ถามบางคนที่ขึ้นมารับ ประกาศเชิดชูเกียรตินะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อายุราชการนะครับ30 กว่าปีขึ้นทั้งนั้นนะครับเกือบ 40 ปีมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ 42 ปี บวกทวีคูณอีก 8 ปีเป็น 50 ปีได้เงินบำนาญ 100% เพราะท่านได้เข้ากบขนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้ถือว่าทุกคนได้มาร่วมแสดงความยินดีมาแสดงมุทิตาจิตก็คือแสดงความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีนะครับถือว่าทั้ง 68 ท่านนะครับเดินทางมาถึงจุด มุ่งหมายจุดเป้าหมายของการรับราชการนะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะครบ เกษียณอายุราชการนะครับ
กาญจนบุรี กับผม นายวุฒิพงศ์ปฏิเวชวัฒนากูล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1ในนามคณะกรรมการจัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างประจำปีพุทธศักราช 2565 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานจัดงานในวันนี้ ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1ได้กำหนดจัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ลูกจ้างประจำ ประจำปี 2565 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ประการที่ 1 เพื่อให้ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และลูกจ้างประจำที่ยังปฏิบัติหน้าที่ราชการ ยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงาน ด้วยความมานะอุตสาหะจนครบเกษียณอายุราชการ 60 ปี ประการที่ 2 เพื่อมอบเกียรติบัตร ของที่ระลึกให้แก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างประจำ อีกทั้งยังเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้ หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาเป็นระยะเวลายาวนาน และประการสุดท้าย เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับบุคลากรรุ่นหลัง ได้รับทราบวิธีการทำงาน จากการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานที่ประสบผลสำเร็จ ของผู้บังคับบัญชาโดยตรง ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการปฏิบัติงาน ซึ่งในปีงบประมาณ 2565 นี้ มีผู้ปฏิบัติหน้าที่รับราชการครบเกษียณอายุราชการ จำนวน 68 ท่าน และผู้เข้าร่วมโครงการ จำนวน 232 ท่าน ประกอบด้วย 1. ผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดจำนวน 135 โรงเรียน 2. บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน 97 โรงเรียน รวมทั้งสิ้น